ทดสอบการวิดีโอกล้องหน้า ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเลนส์วายไง ปกติเลนส์วายมันกับอัดวิดีโอไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ เหตุผลที่ทำไม ซัมซุงถึงไม่ค่อยใส่เลนส์วายมา
อ่า
เพราะซัมซุงต้องการให้กล้องหน้าอัดเป็น 1080p นั่นเองนะฮะ
อ่า
นี่คือสาเหตุที่ว่า คือส่วนมากพวกแบรนด์ inter brand ที่เขาไม่ใส่เลนส์วายมา เพราะมันต้องทำโดยรวม องค์รวมให้ดีที่สุด
อ่า
แต่ตอนนี้เลนส์วายเนี่ยพัฒนาไปค่อนข้างมาก อันนี้เราก็ไม่รู้เรามั่วเว้ย <laughs> ทำเป็นแบบพูดแบบมีหลักการก็
<laughs>
test กล้องหน้าให้ดูกันเลยทีเดียวนะจุดนี้สามอันนี้คือเปิด
แฟลชตลอด
แฟลช เปิดแฟลชตลอดไม่สามารถเปิดแฟลชแล้วอัดไฟหน้า
แฟลชกล้องหน้า
อัดกล้องหน้าเนี่ยอัดวิดีโอได้เลยนะ ซึ่งแม่ประทับใจจริงๆ รุ่นนี้นะ กล้องหน้ามันซึ่งดีซะเหลือเกิน ดูท่าตอนมืดทำได้ดีมากเลยนะ ใครหลายคนอาจจะสงสัยว่าเรานั่งท่าไหนนะนี่ฮะโอ
แส้บตาไหม
ย ไม่ค่อยแสบคือแฟลชเขาไม่ค่อยแสบตาเท่าไหร่เนาะ
<laughs> อ่า
มันแฟลชไม่แสบตานะ ก็ test ให้ดูแค่นี้ครับสาวเดินมาเดี๋ยวไป เกี่ยวสาวก่อนไปแล้วสวัสดี